มาอัปเดตสถานการณ์ที่ทมอดานะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ นี่คือตู้คอนเทนเนอร์ของเราที่มาเมื่อวานนะครับ โดยคุณกันจอมพลัง และเมื่อวานเนี่ย พวกเขมรมันก็นำทหารแล้วก็คณะทูตสังกังอะไรของมันนะมาสังเกตการณ์ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอีกเหมือนเดิม พาคณะทูตมาอีกเหมือนเดิม แล้วก็มาสังเกตการณ์แล้วก็ทหารอาวุธครบมือ แต่ฝั่งเราไม่หวั่นไหวแม้แต่นิดเดียวนะครับ เราก็วางตู้คอนเทนเนอร์ของเรา ตามรอยลวดหนามนะครับ เพราะว่ามันเป็นอธิปไตยของเรา เป็นดินของเรานะครับ และฝั่งเขมรเองมันก็มายั่วยุนะมีคนจีน มาถอดเสื้อยั่วยุ แล้วก็มาด่าทหารไทยของเรา เราก็ไม่หวั่นไหวเหมือนเดิมนะครับ ก็วางตู้คอนเทนเนอร์ตามปกติ ก็แล้วแต่มันจะมาดูนะครับ อยากดูก็ดูไป อยากถ่ายคลิปก็ถ่ายไป นี่คือแผ่นดินของเรา เขตของเรา คือมาอยู่จนเคยตัวเคยชินนะ ก็คิดว่าเป็นของตัวเองแล้วก็ไปฟ้องคนนู้นทีคนนี้ที ว่าไทยเป็นจอมเกเร อยากได้ดินแดนของเขมร แต่อันที่จริงแล้วเขมรเองต้องย้อนกลับไปดูตัวเองนะครับ ว่าลุกล้ำแผ่นดินของเขาทำไม อยากได้แผ่นดินของคนอื่นทำไม เพื่ออะไร พอเขาเอาคืนก็อย่างนี้แหละครับ งอแง นี่แหละเขมรนะครับ